สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แพทกะพามาเขาป่าคือเก่าเด้อจ้ะเด้อพามาเก็บเห็ดหูหนูพ่อแม่พี่น้อง ว่ามองมองเก้าปีที่แล้วนี่ มันมันก็ขึ้นอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นหลายซ้ำปีที่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันว่าเราสิขึ้นหลายปานใดเนาะ แต่ว่าคือว่าแพทอาจจะมาเร็วเกินไปละจ้ะ แต่ว่ากับพ่อมีให้เก็บอยู่เนาะจ้ะเนาะ ลุ้นๆด้วยกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเห็ดหูหนูงามๆฟินๆเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อฝนก็ตกจ้ะเตรียมพร้อมมื้อ <laughs> มื้อนี้แต่งหน้ามานึกว่าสิอันมานส่งเก่าก็สิมานอยู่แต่ว่าฝนตกห้ามจ้ะ มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่มันก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะจ้ะนี่จ้ะเห็นบ่แต่ว่าเราเราอันแพทคิดว่าแพทมาไวเกินไปนะ เราบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่นะไหม นี่จ้ะแต่ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ ที่น้อยๆคักหลาย สิปล่อยไปก่อนจ้ะ เก็บเท่าที่เก็บได้นะ เราค่อยมาเล่มเก็บ ถ้าเราใจฝนแล้วก็สิใหญ่เองล่ะจ้ะ เนาะ คิดว่านะ ที่ใหญ่แล้วก็ใหญ่นี่ เห็นบ่ จ้ะ อืม สวยงามนะจ๊ะ นี่สดๆงามๆใหม่ๆ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะเห็ดหูช้างเด้อนี่เด้อเบิ่งเบิ่งมากับแฟนเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ให้เราเขามาเพราะว่ามันหก <laughs> สงสารเขานะ ให้เราขับรถมาเป็นหมู่กับพ่อแล้ว มันกำลังจะขึ้นจ้า พี่น้องจ้าเห็ดหูหนูหลายหลายอืม แล้วกำลังขึ้นจ้ะ กำลังจะขึ้นเนาะ นี่จ้า โอ้ย ที่เก่าแต่เวลาไม่เหมือนเดิมจ้ะปีกายเนี่ยหูย นั่งงงยืนงงในดงเห็ดหูหนูเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้เราก็สิขึ้นหลายอยู่ดอกแต่เรา พอดีมาเจออัน หิมะมาชะงักเล่าอันเด้ เราเลยบ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่จ้ะ คุณนะเต็มอยู่แล้วจ้ะ ว่าทางนั้นอีกเดี๋ยวไปเอาทางนั้นไง เฮ็ดเอาแต่กระตากระตามาสองกระตาเพิ่นได้อจ้ะ ย่าน <laughs> ย่านบ่พอใส่คือหมู่บ้าน พอเอากระตามาหลายๆถ้าเบิ่งว่าสิจั่งใด ใส่ล่ะ คุณน่ะ โอ้โอ้สิมื่นล่มเด้อจ้ะ <laughs> ฮับแพทมาเด้อพี่น้องจ๋าถ้ามื่นนี่ <laughs> ฝนกะตกหน่อยปอแปะปอแปะอยู่ เนี่ยมันหกจังซี่ล่ะก็แพทย์สิบ่อยากให้แฟนเขามานำเด้อ รกมากวาดหมองหันว้ายสาบลาบอยู่เด้อจ้ะเด้อไปไปเอาหมองหันกันอุ้ยหลายคือเก่าล่ะ เยอะเยอะ <laughs> นี่ พี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะ หูกำลังอ่อนๆเนาะนี่เห็นไหม อันนี้พ่อเก็บได้แล้วเก็บเลย นี่จ้ะ มามา อย่าไล่ตาเด้อ นี่พี่น้องจ๋า เห็นหยังบ่นี่ ปีที่แล้วลางอันก็แห้งเน่าเบิดปีนี้กำลังดีเนาะ กำลังดีจ้ะ กำลังพอดีกินนะ นี่จ้ะ พูนน่ะสาบลาบอยู่เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่นี่ที่ที่เน่าไปแล้วก็มีเห็นบ่ อืม ฮาพี่น้องเห็นหยังบ่นี่นี่นี่โอ้ยงามคัก กำลังขึ้น <laughs> ดุมนี้แหละ เก็บเลยแหละ นี่ รวบเลยนะจ๊ะ <laughs> เอาทั้งไตนี่อีก <coughs> นี่ หูบักอย่างงามเลยนี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง อืม ลางอันก็สิโอ้ยเริ่มเน่าแล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวไปเก็บทางพุ่นดีกว่ามันบ่ถนัดเนาะ เออ เอาหมวกออกจากหัวก่อนเป็นสีอึมครึมอยู่พี่น้องจ๋า มันบ่ได้ยินอีหยังอะแหม ฝนมันตก ก็เลยเอาใส่หมวกนี่ฝนเริ่ม ซาแล้วจ้ะ ทำเวลาหน่อย <laughs> ทำเวลาหน่อยจักหน่อย เดี๋ยวฝนจะมาหำเรา อุ้ยฟังนี่ก็หลายเมื่อกี้นี่ นี่เห็นบ่เมื่อกี้เก็บฟังนั่น นี่จ้ะ อือหือสดๆเลยนะเนี่ย หือใหม่ๆสดๆเลย นี่จ้ะ เก็บได้หลายๆเอา ไปขายด้วยจ้ะเด้อ ขายแหน่แบ่ง ปันพ่อแม่พี่น้องอันอยู่ใกล้ๆกิน แหน่ ขายพอได้รายได้ให้ลูกๆจ้ะ ค่าขนมเป็นสันแหละแต่ว่าลูกบ่ได้มานำดอกมื้อนี้ <laughs> นี่ ฝนมันลงเม็ดแพรบ่อยากเอาผู้ใดมานำทั้งนั้นล่ะจ้ะ เก็บไปนี่ก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็สิไปส่งลูกไปเฮ็ดงานคือเก่าส่งน้องพลอยไปเฮ็ดงานเนาะ พู้นน่ะเต็มอยู่พี่น้องจ๋าเต็มอยู่ข้างในเห็นบ่ หาไล่เขาไปเอากัน เต็มเลยจ้าเต็มเลย เห็ดกำลังออกนะจ๊ะ เอาลืมลืมไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องลักษณะของต้นที่เพิ่นเกิดเนี่ยเพิ่นจะเกิดในต้นแบบนี้ล่ะจ้ะเนี่ย เนี่ยลักษณะเพิ่นเนาะเนี่ย นี่ลักษณะต้น มันจะเป็นต้นไม้น้อยๆแล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้ที่เพิ่นตายแล้วจังซี่นะจ้ะ เนี่ยลักษณะเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง แพทคิดว่ามันในมันก็สิมีทั่วไปล่ะต้นไม้ต้นนี้แต่ว่าเราต้องไปหาเบิ่ง หม้องใดที่เพิ่นมีต้นไม้แบบนี้ หม้องใดที่เพิ่นขึ้นเนาะ ถ้าลางเทื่อ ต้นไม้ตายบ่ทันใดนี่เพิ่นก็บ่ขึ้นเด้อจ้ะเด้อ มีส่วนน้อยที่เพิ่นสิขึ้นในต้นไม้ที่ ที่ที่ที่เป็นเนาะ ส่วนมากเพิ่นสิขึ้นนะต้นไม้ที่ตายแล้วจั่งซี้นะ ว้าวสุดยอดเลยดึงออกมาดูหน่อยเว้ยดึงบ่ได้ ทางใส่นี่นะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องหูงามกระโดดนี่ อื้อจ้ะ สุดยอดความงามเด้อ เป็นหลึมๆอยู่นี่เห็นบ่ ปีที่แล้วมานั่งงงอยู่นี่ปีนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บหม่องเก่านี่แหละ เออ นี่จ้ะ งามหลายเด้อนี่เป็นกอบเป็นกำอยู่เนาะ อึ๊บกล่องจะสิแจ้งหรือสิมัวเด้อบ่ฮู้เด้อพี่น้องเพราะว่า อากาศมันอึมครึมอะจ้ะฝนตกนะ ฝนลงเม็ด นี่ตอนนี้หยุดไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราก็ตกมาอีก ปอแปะปอแปะมาอีกเห็นบ่ แพทก็สิได้เอาหมวกใส่หัวอีกอันนี้ โอ้นั่นโอ้ยแนมบ่เห็นสองอันนี่เบิ่ง สามอันนี่ หนึ่งหู สองหู เอ้ย สามหู สี่หู นะสวยมากเลยดูสิคะ งามบ่จ้ะ งามหลาย นี่ งามจริงๆเลยโอ้ยฟังหันอากลากอยู่ โอ้ยบอกไปตะยานนะแท้ก็ได้อากลากอยู่ว่าซั่น <laughs> นี่เป็นตับๆอยู่นี่เห็นบ่จ้ะ โอ้นี่อีกโอ้พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเด้อ ป๊าดนุ่นอีกอุ้ยงามคักมองหัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นจ้ะมาดามจ๋า เอาเป็นหมองๆไปเด้อ นี่เห็นบ่ สดงามคัก สุดยอดมากกับกระตาหมานี่คือเก่า จ้ะ อืม อ้ายใหม่ของหัวจ้ะ นี่พี่น้องจ๋า สวยงามกำลังสดๆเลย <laughs> เห็ดหูหนู สดๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้ฟังนี่อีก จะรวบมาให้ดูเด้อ รถเขาเจ้าแล่นไปทงหน้า โอ้ยเป็นตับๆอยู่อีกหันมาตายตายพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม นั่นน่ะ เมื่อกี้นี่แพทแนมบ่เห็น เอาไหมเอาไหม แนมทางนั้นบ่เห็นนะพุ่นน่ะเทิงๆพุ่นอีกพุ่นน่ะ เป็นตับๆเลยจ้านี่นี่ ไอ้นั่นยืน ยืนบ่ถึงบ่ นี่นะ เดี๋ยวบ่สั่นก็รอให้เราใหญ่ก่อนเนาะ ค่อยมาเอาตัวนั้น ฝนห้ำหัวอีกแล้ว ไป ฝนจ๋าอย่าฟ้าวห้ำหัวสิจ๊ะ หน่อยปอแปะปอแปะแล้วฝน พี่น้องเป็นตับๆอยู่นี่เห็นบ่ กล่องมั่วค่ะบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเสร็จกล่อง เพิ่นว่าสิมั่วคักอยู่ดอก กล่อง เอ๊ะ คุณนะเออมันล่น นี่มันเนี่ยจ้ะ จังสีแล้วก็ขึ้นเห็นบ่ นี่ เบิ่งจังหนึ่งกับบ่มั่วนะกล่อง เบิ่งจังหนึ่งกับมั่วนี่สวยไหมล่ะ งามคักจ้ะ อืม เอ้ย สวยงามจ้ะพี่น้อง อืมกันเนาะ ฮอยที่เกิด ที่อันนี้แล้วก็มี สาบลาบอยู่นี่จ้า อือหือ สาบลาบอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ โอ้ย สุดยอดเลย เก็บสิคะ หนูหนูเยอะเยอะ เน่าแล้วบ่เอาคุณน่ะ พาไปเอาตัวไหน โอ้ย โอ้ย ขาขามบ่ได้ ทางฝุ่นอีกตัวหนึ่ง ต้องกลับไปเอาหันอีก แนมบ่ทั่วเมื่อกี้นี่ ฝนเอ้ยทำไมถึงตก อย่าเพิ่งตกได้บ่ ให้ข่อยเก็บเห็ดก่อน ใส่ได้ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว โอ้พี่น้องจ๋า นี่นี่เด้อ อาจจะเห็นบ่ชัดเด้อ อืมคุณนะ เนี่ยเต็มเลยจ้ะ แพทจะรวบมาให้ดูนะ นี่จ้ะ เดี๋ยวนะ อืม อืมจ้ะ เก็บข้าวเดียวได้หลายเติบไปเด้อจ้ะเด้อ กลับไปเอาหมูหันก่อน แนมบ่เห็นที่แรก หันกลับมาเต็มอยู่ งามค่ะพี่น้องนี่ คุณนะ เออ ดูดเอาเลย ลองมองมันอยู่ในจุดที่สูงอะจ้ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้นั่น เนี่ย เอ้ยฝนตกห้ามมาดามพี่น้องจ๋า โอ้ย ฝนจ๋าทำไมถึงมาทำมากันอย่างนี้ล่ะจ๊ะ แต่มันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับมาดามเลย มาดามเก็บเห็ดได้เหมือนเดิม พาพ่อแม่พี่น้องเก็บคือเก่าแล้วจ้ะ มันได้มาแล้วนะ มันต้องมาเพราะว่า วันธรรมดาทำงานไม่มีเวลาออกจ้ะ เดี๋ยวไม่มีคลิปวิดีโอฟินๆให้พ่อแม่พี่น้องดู บ่ได้นะพ่อแม่พี่น้องเป็นส่วนหนึ่ง อันในชีวิตแพทย์ละเด้อ <laughs> คิดนำว่าซั่นมื้อใดบ่ลงคลิปมันค่อยบ่ได้เด้อที่รัก แฟนแพทย์เราก็เข้าใจเด้ ที่รักบ่ได้เด้อเราต้องไปหาคลิปมาไว้เพิ่นเบิ่งเด้อ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิ ว่าเอ๊ะเป็นหยังคือบ่ลงคลิปเนาะ แล้วก็มาเป็นหมู่ เบิ่งติล่ะนั่นน่ะเต็มอยู่พี่น้องแต่ว่าหาลายเขาก่อน เต็มเลยจ้ะ เห็นบ่ เนี่ย โอ้ นี่ เต็มเลยจ้าพี่น้องจ๋า ปีที่แล้วนะดกคักดกแน่ ปีนี้เห็ดหูหนูบ่ค่อยดก แต่ว่าเห็ดนางรมดกปีนี้ ดกแห้ง ปีนี้เก็บเห็ดนางรมสะใจเลยจ้ะ แล้วแต่ปีเนาะ เห็ดผึ้งหวานก็ สะใจปีนี้ นี่จ้ะแต่เราสิขึ้นอีกหลายอยู่เห็นบ่ดอกน้อยๆนี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ เห็นอะไรไหมจ๊ะ ถ่ายรูป สดๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่จ้ะ เพิ่นว่างามคักเด้อ ซุ่มนี่เอาไว้งวดหน้าค่อยมาเก็บเนาะ เก็บนี่ก่อน จ้า คันฝนตกเราก็สิใหญ่อยู่ดอก พอได้มาเล็มอยู่ดอก เนาะ พอได้มาเล็มอยู่ ดกอยู่จ้ะ นี่ แต่ว่าเราบ่ทันใหญ่ ซื่อๆเนาะ น้อยๆเอาไว้ก่อนนี่ ดกอยู่ดกอยู่ สิว่าบ่ดกก็ได้ ดกพอได้เก็บอยู่นี่ ดอกน้อยๆแน่ๆเพียบเลยจ้ะ แต่ว่าเขาเอิ้นต้นหยังบ่ฮู้เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นขึ้นในต้นต้นนี้ล่ะจ้ะ ฮู้แต่ว่าเพิ่นขึ้นในต้นแบบนี้เนาะ แต่คันไอ้เห็ดหูไอ้เห็ดนางรมอ่ะขึ้นในต้นเบิดจ้ะ ส่วนมากต้นอันนี้ก็ขึ้นด้วยกัน แต่ว่าส่วนหน่อย ส่วนหลายแล้วขึ้นในต้นเบิด ต้นสายใจอ่ะบ้านเฮาเอิ้นต้นสายใจ จักแม่นบ่แม่น <laughs> น่าจะแม่นเถอะจ้ะเนาะ บ้านเฮามันมีบ่ต้นแบบมีอยู่มั้งแพทว่า เอ้านี่อีกเฮ้ย จีแนมบ่เห็นเด้นี่พี่น้อง พู้นน่ะ จะได้จังสิว่าแนมบ่เห็นบักใหญ่หนึ่งเจ้าก็ได้ มาดามเอ้ย สายตาเจ้านั่น ใส่มีอีกบ่ โอ้ยเพิ่นพุ่นน่ะเต็มอยู่ หมองหกหกน่ะ มันก็เต็มอยู่ อืม อ๋อพี่น้องจ๋า เป็นตับๆอยู่นะเนี่ย เห็นบ่นี่นี่ โอ้ เห็นตับๆอยู่ไหม รูดเอาเลย อืม พาพ่อพี่น้องรูดเอาเลย คุณนะ โอ้ยหุ่นห้องปีที่แล้วด้วยนั่นนั่นน่ะที่ที่แห้งๆอ่ะ ของปีที่แล้วหรือว่า น่าจะเป็นห้องปีที่แล้วแหละจ้ะ ที่เราแห้งๆนะ นี่ จะขึ้นอีกเยอะเลยจ้ะ นี่ หนุ่มมวน โอ้ยเดี๋ยวช่างสิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอาจะจกมาให้เบิ่ง ขาดหูขาด เอาเทือมันสูง เอาไว้ถึง ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วโอ้ย <laughs> ได้แล้ว นี่พี่อีก คุณนะอีกเอาถึงถึง ได้หน่อยเดียว ทั้งใบใหม่ทั้งใบไหล เต็มอยู่ สดสด โอ้ย พี่น้องจ๋าหั่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มอยู่ ไปตาหักลงมาเอาแท้ นี่เอา โอ้ อืม อืม อืมนี่ ต้นนั้นเดี๋ยวให้เราใหญ่ค่อยค่อยมาเก็บ อันสูงๆนะ เดี๋ยวสิมาเอาอยู่ นี่ สดสวยงามมากเลยพี่น้องเนาะ สดงามค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องสิ มากินนี่เนาะผัดขิงไหม คือสิแซ่บค่ะ ผัดใส่ขิงแพทก็กินอยู่เด้อแพทกินแต่ตอนไก่กับตอนขิง ทั้งแต่ก็กินด้วยกันล่ะแต่ว่า แพทสิบ่มักเพิ่นเนิบๆ <laughs> ส่วนมากว่าเราบ่เคยกินเคยกินด้วยกัน โอ้ยสุดยอดนะ สุดยอดไปเลยจ้ะพี่น้อง สวยงามแห้งเห็ดหูหนูงามๆเนาะนี่เนาะ สดๆใหม่ๆเห็ดหูหนูธรรมชาติอันนี้ อันนี้นี่ อ๋อนี่ ตัวใดที่เราแก่ก็บ่เอานะ เก็บไว้ให้เราเป็นเสือเป็นแนวปีหน้า ให้เราแห้ง เป็นเสืออยู่นี่ล่ะ นี่ของปีที่แล้วแพท มาเก็บเอาบ่เบิด ทางไหนอีก โอ้โอ้เบิดละไป หมดหรือยัง นี่จ้ะ น้อยๆเก็บ นี่ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อืมเมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่ง เอา เป็นไงพ่อแม่พี่น้องจ๋าฟินไหมคะ ฟินน้ำแผดบ่เนาะ มันหมุนกล่องเร็วจนไล่ตาบ่เนาะ ไปนี่เห็ดเก็บ ได้หลายเติบเด้อจ้ะเด้อนี่พี่น้องจ๋างามบ่งามเนาะนี่ หือ ไปล้างทำความสะอาด เห็ดหูหนูก็เก็บไว้ได้โดนคักเด้อสดๆนี่ บ่มีเหี่ยวจ้ะ มัดปากถุงไว้ให้ดี สุดยอด เดี๋ยวเบิ่งอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดเลาะเบิ่งเห็ดนางรมเนาะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเป็นตับๆอยู่นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ ไปไป เหลือเอาแต่ดอกง่ายๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิ จบไปซ้ำนี่แล้วเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิพาไปเลาะหาเบิ่งเห็ดนางรม ดอกน้อยๆเขาก็จงไว้เดี๋ยวสิพามาเก็บอีกจ้ะ เดี๋ยวจะฝนตกหนักๆเดี๋ยวจะพามา คันฝนตกหนักแล้วแล้วใหญ่อยู่จ้ะ เพราะเห็ดหูหนูเพิ่น เพิ่นต้องได้ความชุ่มชื้นเนาะเพิ่นค่อยสิ ขึ้นนะจ้ะ นี่ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะเป็นไง สุดยอดป่ะจ้ะ เสียงฝนหน่อยป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กอยู่ <laughs> สาบลาบอยู่พี่น้องจ๋า ห้ามเอาเหลือ เอาหล่นเด้อ อืมพี่นะ เต็มสองฝั่งเลยจ้ะ นี่เด้อเดี๋ยวก็จะ หลุดขึ้นมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มันอยู่ไต่ใหม่จ้ะ เก็บ เต็มใหม่เต็มมือดีคักเห็ด ใส่ละ หล่นไปใส่ละหูหนึ่ง สำหรับคลิปนี้แพ้กสิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อ <laughs> แต่งหน้ามาท้าฝนจังเลยวันนี้ <laughs> นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องติดขนตาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อแต่มื้อนี้ขนตาบ่หนาปานใดแบบหนาแบบสั้นแบบยาวมีเบิดแฟนแพทย์ละจัดสรรให้แล้วมักแล้วมักให้แพทย์ขนตายาว <laughs> แต่แพทย์ก็บ่ค่อยมักติดปานใดเดี๋ยวโดนเห็นเล่าเทื่อนึงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะวันนี้คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะแต่เดี๋ยวสิพาไปเลาะต่อเด้อจ้ะเด้อคลิปเก็บเห็ดหูหนูล้วนๆนี่จ้ะ เห็ดหูหนูนี่คลิปนี้อันจัดเต็มเนาะของปีหกสี่จ้ะนี่ แป๊บเดียวนะจ๊ะสดๆใหม่ๆสดใหม่ให้เยอะเลยจ้ะไป ลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อแห้งๆด้วยๆสวัสดีจ้า